สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาต่อจาก คลิปมือวันก่อนนี่นะครับ ที่ผมถ่ายลงไปพามาฉีดซูมินะครับ หลังจากเสียบไปแล้วนะครับ ให้เม็ดหญ้าขึ้นมาจักหน่อยสักก่อนจังมาฉีดนะครับ หลังจากปลูกไปแล้วประมาณ เกือบ2 สัปดาห์นะครับ เม็ดนะครับ เม็ดหญ้าเพิ่นขึ้นมานะครับ เม็ดหญ้าเพิ่นขึ้นมาที่ผมพามาฉีดนะครับ เม็ดหญ้าเพิ่นแตก แต่ว่าผ่านไปนะครับ1 วันนะครับ ฉีดไปผ่านไป1 มือนะครับ ผมพามาเบิ่งผลงานการฉีดนะครับ เนี่ยครับ เม็ดหญ้าเริ่มแห้งตายแล้วนะครับ แค่มือเดียวนะครับ พี่น้อง เนี่ยครับ แค่มือเดียว เม็ดหญ้าตายนะครับ บางคนว่า เอามาใส่ เอาไกลโฟเซตนะครับ ดูดซึมมาผสมใส่กับ ซูมิได้บ่จำเป็นนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเป็นยาฆ่าหญ้าตัวนี้มันเป็นสารมันเป็นเคมีก็จริง แต่ว่ามันเป็นสารคุ้มหญ้านะครับ บอกง่ายๆว่าฆ่าหญ้าเม็ดน้อยนะครับฆ่าหญ้าเม็ดน้อยนะครับ เป็นเคมีอ่อนๆนะครับ ที่คุ้มเม็ดแล้วก็ฆ่าหญ้า ที่เพิ่นแตกเป็นฝอยๆขึ้นมานี่นะครับ ที่ผมถ่ายเบิ้งนี่นะครับ อันนี้เริ่มแห้งตายแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ นะครับ บางคนว่าฉีดโดนมันได้บ่ก็โดนได้อยู่ครับ มันเขาสิบ่หยิกบ่งอบ่ตายบ่นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ พี่น้อง มันก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็บ่เป็นหยัง พี่น้องว่าโอ้ยเฮ็ดแบบขี้คร้านจังซี่ก็อย่าเฮ็ดเถาะเพิ่นว่าอันนี้นะครับ สูตรนี้ก็ โดยบังเอิญนะครับ เพราะว่ามันฉีดบ่ทันหลังจากเป็นเม็ดจังซี่ขึ้นมาแล้ว ผมก็เลยเอามาลองฉีดเบิ่งนะครับ มันได้ผลนะครับ มันได้ผล สารคุ้มหญ้านะครับยาคุ้มหญ้านี่นะครับ หลังจากเสียบแล้วเพิ่นให้ ฉีดเลย นะครับ เพิ่นให้ฉีดเลย แต่ว่า ปีที่แล้วผมฉีดบ่ทันผมก็เลย มันขึ้นเป็นเม็ดไฟฝอย ผมก็เลยว่ามันน่าจะตายอยู่นะ ผมก็เลยเอามาฉีดลองเบิ่งหลังจากที่เสียบไปแล้ว2 สัปดาห์นะครับ มันเป็นเม็ด หญ้าขึ้นมาลักษณะนี้แหละครับ พี่น้องระบาดที่นี่ผมไปฉีดมันตายตายจริงนะครับ บางคนว่าโดนใบมันสิเป็นหยังบ่ ก็บ่เป็นหยังหลายครับ มันก็ไข้กอยา ไข้กอยาฆ่าหญ้ายาไกลโฟเซตนะครับไกลโฟเซตนี่มันแห้งนะครับ ปิวถือกนี่ก็คือใบใหม่เลยนะครับ พี่น้องถ้าไกลโฟเซตนะครับ ตัวนี้ก็ ถือกแน่กะ นิดหน่อยครับก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า มันเป็นยาคุ้มหญ้าแบบอ่อนๆอยู่นะครับก็บ่ได้ว่ามัน แห้งหลายนะครับ กะโดนกะ มีแค่นิดหน่อยนะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหลายนะครับ มันฟื้นตัวได้เร็วอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นหยังเพิ่นจังให้ฉีดหลังจากเสียบ เพราะว่ามันเฮามาหันได้ขึ้นสูงนะครับ อาจจะบ่มีผลกระทบ นะครับ แต่ว่าคือกรณีที่ว่าฝน ที่มาฉีดหลังจากที่เพิ่นแท่งยอดขึ้นมาแล้วแน่นะครับ เพิ่นย่านมันตายนะครับ มันหลัง บ่มันก็บ่มีผลหยังนะครับ ก็ถือว่า มันเป็นยาอ่อนๆอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยครับสรุปแล้วนะครับ ผลงานที่มาฉีดหลังจาก เสียบไปแล้วนะครับ ที่เป็นเม็ดหญ้านะครับ พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาหลายแนวผมก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งก่อนนะครับ ผมว่า1สัปดาห์ผมจะสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เม็ดหญ้านี่ตายนะครับบ่จำเป็นต้องไปเอาไกลโฟเซตมาผสมนะครับ ฉีดแต่เพิ่นเลยนะครับไกลโฟเซตนี่คือเป็นยาฆ่าหญ้าปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปเลยจักเดือนหนึ่ง2 เดือนนะครับให้เพิ่นฉีดจังมาฉีดก็ได้นะครับ ตัวนั้น เป็นยาฆ่าหญ้าแบบดูดซึมนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นสารคุมหญ้าแต่ว่าหลังจากเสียบไปแล้วนี่3-4 มื้อจังมาฉีดก็ได้นะครับ พี่น้องหรือว่า ให้เป็นหญ้าเป็นเม็ดฝอยขึ้นมาสินะครับ ฉีดตายครับพี่น้องตายใหม่ลงเบิดนะครับนี่ ขาวนะครับ เนี่ย นะครับ นะครับพี่น้อง นี่แหละผมก็เลยว่าอยากให้ เฮ็ดคือวิธีผมบอกนะครับ เพราะว่ามัน ฉีดหลังจากที่มันเป็นเม็ดไฟฝอยนี่ มันสิคุ้มได้นะครับบาดนี้ผมเป็นอย่างคือใส่สองซ้อนที่เพิ่นท่วงคือใส่หลายแท้ใส่สองซ้อน เพื่อว่าสิเอาให้ตายนะครับ ให้คุ้มหญ้าได้โดน นะครับ คือบางคนที่ไปฉีดยาฆ่าหญ้าขนาดฉีดไกลโฟเซตนี่ก็ยังบ่ตายครับพี่น้องตายแน่บ่ตายแน่ก็คือ ใส่หน่อยโพดนะครับใส่หน่อยโพด คือผมฉีดนี่ยางขี้ไล่นี่นะครับตวงป๋องปลานะครับป๋องปลาที่เขากินไปแล้วนะป๋องปลาหนึ่งปกติเขาเจ้าจะฉีดแค่ป๋องปลาเดียวผมฉีดสองป๋อง ผสมใส่แบบเข้มข้นฉีดเอาให้อยู่ครับพี่น้องอย่าไปฉีดดูนะครับ อย่าไปแพงนะครับ ฉีดในวิธีการฉีดเนี่ยผมจะฉีดบ่คือหมูนะครับ ผมจะฉีดสองกระป๋องต่อน้ำ20 ลิตร ป๋องปลาตวงนะครับ ใส่ป๋องปลาตวง ใส่สองป๋องปลา กระย่างฉีด ปกติคือเขาเจ้าฉีด แต่ว่าคือผมฉีดนี่คือเอาอยู่เลยนะครับ ฉีดเที่ยเดียวไม่ต้องไปฉีดสองเที่ยสามเที่ย นะครับ บ่มี มีผลกระทบเฮ็ดให้มันลั่งบ่การฉีดเขาก็จะถ้ามันใหญ่แล้วนะครับบ่อยากให้มันลั่งเขาก็พยายามอย่าไปฉีดใกล้ต้นมันพยายามให้ฉีด ลงทางใต้นะครับอย่ายกขึ้นสูงนะครับ วิธีการฉีดนะครับ พี่น้อง บางคนนี่ยกขึ้นสูงนะครับ มันโดนใบมันรับต้นมัน โดนใบมันก็เฮ็ดให้ใบมันไหม้นะครับ มันเป็นยาดูดซึมนะครับ หลังจากฉีดนี่2-3 มื้อเบิ่งโลดใบด่างโลดนะครับ ถ้าเป็นไกลโฟเซตนะครับถ้าเป็นไกลโฟเซตนี่คือใบด่างเลย นะครับเพราะว่าเขายกขึ้นสูง วิธีการฉีดบ่ว่าผู้ใดก็มาฉีดก็ได้นะครับ ต้องศึกษาวิธีการฉีดพร้อมนะครับ พี่น้อง บางคนที่เพิ่นฉีดแบบรับจ้าง แบบมืออาชีพเลยเขาเจ้าก็เฮ็ดลักษณะคล้ายๆกันกับผมนะครับผสมตัวยาให้มันเข้มข้นแล้วก็เฮาก็ฉีดเอาให้อยู่นะครับแล้วก็วิธีการฉีดมันมีเทคนิคอยู่พยายามอย่าให้โดนใบนะครับพยายามอย่าให้โดนยอดมันนะครับยอดมันสิเป็นตัวแท่งเฮ็ดให้ต้น ใหญ่เร็วนะครับพยายามนะครับอย่าให้โดนยอด โดนใบปกติธรรมดาก็บ่เป็นหยังนะครับเดี๋ยวเพิ่นกับ พัดใบเพิ่นออกนะครับแต่ว่าพยายามอย่าให้โดนหม่องที่มันสำคัญก็คือยอดนะครับที่เพิ่นสิพุ่งขี่แท่งขึ้นนะครับ หลังจาก ฉีดไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นยาคุมหญ้าฉีดไปแล้ว1 สัปดาห์ให้พี่น้อง นำปุ๋ยเกล็ดมาฉีด เพื่อฉียืดฉีโตฉีใหญ่ไว นะครับหลังจากฉีดยาคุมหญ้าไปแล้ว1 สัปดาห์7 วันนี่นะครับ ให้ผสม 25-55 มาฉีดนะครับ ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับถ้าเป็นมัน อายุยังไม่ทันหลายนะครับ เพื่อจะเร่งการเจริญเติบโตได้ดี หญ้าที่บ่เกิดรบกวนแล้วช่วงนี้คือเป็นช่วงบำรุงนะครับบำรุงทุก7 วันหรือว่าทุก10 มื้อนะครับแล้วแต่ผู้ใดสิจัดแจงเวลา มาเฮ็ดได้นะครับ ตัวนี้ได้ผลนะครับฉีดบ่เกิน2 มื้อนะครับมื้อที่2ผมเขามาเบิ่งนี่ตายเรียบเลยนะครับตรงที่ ฉีดสารคุมหญ้านะครับ ฉีดใส่ตัวที่มันแตกนะครับตายเบิดนะครับ ตายเบิด มันบ่ตายครับพี่น้องมันบ่ตายนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีการเทคนิคบางคน บ่มีเวลาฉีดต้องฉีด หลังเสียบนะครับ หรือว่าผ่านไปจัก อาทิตย์2 อาทิตย์ให้หญ้าเพิ่นแตกจังมาฉีดก็ได้ครับพี่น้อง ตายครับตายเรียบนะครับเป็น ยาคุมหญ้านะครับตัวนี้เป็นยาคุมหญ้าบ่จำเป็นต้องเอาไกลโฟเซตมาผสมนะครับไกลโฟเซตนี่เป็นยาฆ่าหญ้าโดยเฉพาะนะครับเป็นชนิดดูดซึม ถ้าโดนใบกระลวกนะครับแต่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยให้มันต้นสูงก่อนนะครับจักเดือน2 เดือนนะครับให้มันต้น ใหญ่ขึ้นมา ได้จักศอกหนึ่งเขาจังฉีดนะครับพี่น้อง ต้นมันใหญ่จักศอกหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าละอองมันถือแค่นิดเดียวกับใบ ด่างเบิดแล้วนะครับ ครับผมสรุปแล้วนะครับคลิปนี้ ผมมา ฉีดยาคุมหญ้านะครับหลังจากเสียบมามีเม็ดหญ้าหรือว่าเป็นหญ้ากำลังเกิดนะครับ ได้ผลดีผมฉีดแค่มือหนึ่งสองมือนี่คือผมมาเบิ่งแล้วตายนะครับตายเรียบเลยขาว นะครับ วิธีนี้ก็ ดีอีกวิธีหนึ่งนะครับฉีดไปเลยนะครับโดนมันกับโบเป็นหยังหรือว่าพยายามอย่าให้มันโดนก็ได้นะครับบางคนญาติมันลวกมันใหม่นะครับก็อย่าให้มันโดนนะครับเพราะว่ามันเขาก็กำลังเริ่มใหญ่นะครับเขาก็ฉีดตามที่เขาเห็นเป็นเม็ดฝอยนะครับให้แง่เขาน้ำขางร่องน้ำกลางร่องที่ บ่มีต้นมันนะครับ ตรงที่มันว่างนะครับเป็นเม็ดหญ้าขึ้นเขาก็ฉีด เน้นๆเอาจังสั้นก็ได้นะครับผม แต่ว่าละอองมันไปถึงมันเฮาแน่มันก็บ่เป็นหยังหลายนะครับ เป็นอยู่แค่นิดๆน้อยๆอย่าให้มันถึงยอดมันแค่นั้นก็คือจบนะครับ ตัวนี้ ปกติกะผมก็ฉีดไปเลยนะครับ ผมก็ฉีดทับไปเลยนะครับ ผลกระทบแค่นิดหน่อยเดี๋ยวผมมาฉีดฮอร์โมนเร่งขึ้นมา คือจบเลยนะครับ พี่น้อง สรุปแล้วคลิปนี้นะครับ เฮ็ดแล้วได้ผลนะครับเฮ็ดแล้วได้ผล หญ้าตายเรียบเลยนะครับ พี่น้องแค่บ่เกิน2 มื้อนะครับตายเรียบเลยขาวจูนพูนเลยนะครับครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับ สิเฮ็ดคลิปดีๆออกมานะครับผู้ใดบ่เข้าใจหยังคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับผมจะตอบทุกคำถามครับคลิปนี้ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ